สวัสดีจ้า มื้อนี้มาทำกระทงด้วยกันเด้อจ้า ให้ลูกสาวไปส่งครูจ้า อันนี้จะเป็นใบกวักมรกตเด้อจ้า กับต้นกล้วยเด้อจ้า เป็นฐานวงกลมนะจ้า แล้วก็จะเป็นขนมปังจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีทำกันเด้อจ้า อันนี้จะเป็นขนมปังนะจ้าพี่น้อง เราก็จะเอามาทำเป็นดอกไม้ เฮ็ดให้เป็นวงกลมเด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้า เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีทำกันอีกเด้อจ้า จ้า หลังจากที่เราทำเป็นดอกไม้จากขนมปังเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอามาวางรอบใบกวักมรกตเราเนาะจ้าพี่น้อง แล้วเราก็จะเอาดอกดาวเรืองมาเสียบกับไม้จิ้มฟันเด้อจ้า จากนั้นเราก็จะเอามาปักลงตรงขนมปังเราให้ตาม ให้ครบตามจำนวนดอกไม้สีขาวเราเนาะจ้าพี่น้อง เบิ่งแล้วก็สวยงามเด้อจ้า ดอกไม้เราสามารถใส่ดอกไม้ทั่วๆไปได้เด้อจ้า แล้วแต่เรามีเนาะจ้ะพี่น้อง ของเจี๊ยบก็จะใส่ดอกดาวเรืองกับดอกกล้วยไม้เด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ ตกแต่งกระทงเราให้สวยงามเด้อจ้า วัสดุเราหาได้ตามธรรมชาติหรือบ้านเราที่มีเด้อจ้าพี่น้อง เราจะใช้เป็นแบบใดก็ได้เด้อจ้า แต่ของเจี๊ยบก็จะมีใบกวักมรกตจ้ะ มีดอกดาวเรือง แล้วก็มีขนมปังเด้อจ้ะที่เราเอาไว้กินเด้อจ้ะพี่น้อง อ่า หลังจากนั้นเราก็จะเอามาทำเป็นกระทงต่อได้คือกันเด้อจ้ะ วัสดุที่อยู่ วัสดุที่อยู่ใกล้ตัวเราเด้อจ้ะพี่น้อง จับมาใช้ได้ทุกอย่างจ้ะ ทำเสร็จภายในสิบนาทีนะจ้ะพี่น้อง บ่ต้องใช้เวลานานเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เราก็เอาไม้จิ้มฟันมาเสียบกับดอกดาวเรือง แล้วก็ปักลงไปที่ขนมปังนะจ๊ะพี่น้อง ก็เฮ็ดให้กระทงของเรามั่นคงและก็แน่นขึ้นเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้า สวยๆเด้อจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็จะใช้ธูปกับเทียนมาปักตรงกลางกระทงเราเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้า ธูปสีขาว เทียนสีชมพูจ้ะพี่น้อง เอามาเสียบ มาปักไว้ตรงกลางกระทงเรานะจ้ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ที่เรามีอีกนะจ๊ะพี่น้องเด้อจ้ะ ตกแต่งลงไปอีก ที่จริงบ่ตกแต่งก็ได้เด้อจ้ะ เราก็ใส่แบบนี้ก็สวยงามแล้วจ้ะพี่น้อง แต่เราจะเพิ่มความสวยงามไปอีกนะจ๊ะพี่น้อง ก็มาแต่งด้วยดอกกล้วยไม้กับดอกดาวเรืองที่เรามีอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ แต่งออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จ้า สวยงามจากกระทงพร้อมส่งครูแล้วจ้ะพี่น้อง กระทงสวยๆจ้ะ เฮ็ดให้น้องใบข้าวไปส่งคุณครูที่โรงเรียนจ้ะพี่น้อง ทำเร็วเสร็จเร็วเด้อจ้า กระทงสวยๆพร้อมส่งนะจ้ะพี่น้อง สวยบ่จ้า กระทงจ้า